สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบ sideway ในกรอบแคบๆนะคะ เปิดตลาดที่บริเวณ 1,290 นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระหว่าง 1,284 ถึง 1,294 นะคะสำหรับปัจจัยที่มีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะ ก็คือค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ หลังจากที่ประธานเฟดกล่าวว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะคะ แต่ว่าค่าเงิน US ดอลลาร์ก็เริ่มที่จะแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ในวันนี้จากค่าเงินยูโรที่อ่อนค่าลง เมื่อฝรั่งเศสถูก Fitch Rating ปรับลดอันดับเครดิตลงจาก Triple A เหลือ A A บวกนะคะ ส่วนราคาน้ำมันก็ยังปรับตัวสูงขึ้นนะคะ จากปัญหาโรงกลั่นน้ำมัน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของสหรัฐนะคะทำให้มีความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น ในช่วงเช้านะคะ GDP ไตรมาส 2 ของจีนประกาศที่ 7.5% ก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะคะที่ 7.7% แต่ก็สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันนะคะทำสถิติสูงสุดใหม่ ส่วน SPDR นะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ต้องติดตามดูว่าจะมีการขายทองคำออกอีกไหมนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วยังมีการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ในช่วงทุ่มครึ่งก็มียอดค้าปลีกนะคะ แล้วก็มีดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตในเขตนิวยอร์กนะคะ แล้วก็3 ทุ่มนะคะ ก็คือยอดสต็อกสินค้าภาคธุรกิจ ส่วนกราฟภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ เราก็มองว่าแนวต้านบริเวณ 1,300 นะคะ ยังเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ขึ้นไปทดสอบอาจจะยังไม่ผ่านแล้วก็มีการย่อกลับลงมานะคะ แต่ถ้ายังไม่หลุด 1,270 1,250 นะคะ ภาพกราฟการ rebound ขึ้นในระยะสั้นนะคะ ก็ยังจะมีอยู่นะคะ ก็คือยังสามารถที่จะขึ้นต่อไปได้นะคะ แนวต้านหลักๆของสัปดาห์นี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,300 1,320 แล้วก็ 1,330 นะคะ ส่วนแนวรับของสัปดาห์นะคะ ก็อยู่ที่บริเวณ 1,260 แล้วก็ 1,250 นะคะ ส่วนแนวรับแนวต้านของวันนะคะ วันนี้ก็มีแนวต้านที่บริเวณ 1,300 แล้วก็ 1,317 มองว่าก็อาจจะยังไม่ผ่าน 1,300 ขึ้นมานะคะ ขึ้นไปทดสอบแล้วก็อาจจะมีการย่อลงมา ส่วนแนวรับมีที่บริเวณ 1,278 แล้วก็ 1,270 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ